ลองดูลองชมลองพิจารณาสภาพก่อนได้นะคะ ประมูลถึงลำดับที่ 16 กันแล้วคุณลูกค้าจ๋า วันนี้รถของเรามีจำนวนไม่ได้เยอะนะคุณลูกค้าจ๋าประมาณ 50 คันนะคะ โดยประมาณนะ
Yes ค่ะ ขออนุญาตประมูลต่อเลยนะคะ ตามลำดับรายการนี้นะ 16 นะรถเก๋งต่อกันบ้าง 16ของ Honda Civic คัน 1.8 กับเกียร์ออโต้รถปี 2007 กันเลยนะคะ มาดู Civic สีเทาคันนี้ใช้งาน 320,000 กว่ากิโลนะ คุณลูกค้า Civic มาละราคานี้ค่ะ เปิดราคามาได้แล้ว 50,000 บาท
50,000 บาท
เสนอมาเท่าไหร่50,000ขอบคุณมากเปิดราคาไปแล้วค่ะ50,000 บาท2,000ราคาไปต่อได้52,000ราคาไปแล้วค่ะ52,000ราคานี้ซื้อต่อไปต่อเสนรับราคาได้52,000 52,000 1 52,000 2 สู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน
4,000ราคาไปแล้วค่ะ14,000 6,000ออนไลน์56ออนไลน์แล้วนะ56,000 8,000ราคาไปแล้วค่ะ60,000 บาท 2,000 2,000 ไปต่อ 62 64 64 แล้วค่ะ64,000 Civic กันเลยนะสู้ต่อยกใหม่ 64,000 บาท1 64,000 บาท 2 64,000 บาทที่หมายเลข
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
30316 นะคะ 66 ราคาเป็นราคา66,000 ราคาเป็นราคาประมูล66,000 8,000 กลับไปออนไลน์ค่ะ 68,000 68,000 บาทนับ1 68,000 บาท 2ซื้อต่อยกใหม่นะลูกค้านะ
นับหนึ่ง นับสอง
68,000 บาทที่หมายเลขออนไลน์ 30316 68,000 ออนไลน์นับ 3 ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 68,000 บาท หมายเลข 30316 30316 ประมูลได้ไป 68,000 บาท แจ้งเพิ่มเติมว่ากระจกหน้าแตกเป็นจุดแจ้งให้ทราบและขอบคุณมากค่ะ ลำดับถัดมาค่ะ